คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร ดับในหลักสิบล่างสองตัวนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเดินตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสามนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสามนะครับ จากยี่สิบสามงวดนะครับ ก็เป็นยี่สิบสี่งวดสักครู่ครับโอเคนะครับ จากยี่สิบสามไปยี่สิบสี่งวดต่อเนื่องนะครับ เรามาดูกันนะครับ โดยสูตรนี้นะครับ ก็กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ นะครับ กดติดตามเพื่อนำเอาไปเทียบกับสูตรที่หน้านี้นะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของการคำนวณนะครับ อ่ะ เราดูนะครับ ในส่วนของการคำนวณไม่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 ได้ยุ่งยากอะไรครับ เรามาดูนะ ดูสถิติก่อนครับ อันนี้เริ่มปีหกสามนะครับ ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสามที่เราเริ่มแสดงได้นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยแล้ววันที่หนึ่งครับคูณด้วยสอง สอง สอง สี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองใส่สอง สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ระดับสองและศูนย์นะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับ ออกเจ็ดอ่าสิบหกกุมภาพันธ์ครับ เลขหนึ่งและเลขศูนย์นะครับ ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับ สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสามนะครับ สี่ สอง แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกใส่หก หกคูณห้าเท่ากับสี่สิบใส่ศูนย์ระดับหกและศูนย์นะครับ สิบหกอ่าหนึ่งมีนาคมหนึ่งมีนาคมหกสามนะครับ หนึ่งมีนาคมหก หนึ่งมีนาคมหกสามนะครับหกและศูนย์ไม่ปรากฏในสองตัวอ่าไม่ปรากฏในหลักสิบล่างนะครับ สิบหกอ่าหนึ่งมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขหกและศูนย์ ศูนย์ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างเห็นไหมครับ สิบหกมีนาคมหกสามนะครับคำนวณเลขดับได้เลขหกและศูนย์ หกและศูนย์ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างนะครับสิบหกพฤษภาคมหก สิบหกพฤษภาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขแปดและศูนย์ แปดและศูนย์ไม่ปรากฏในหลักสิบล่าง มกราคมปีหกสี่นะครับขึ้นปีหกสี่ละ จะออกสามแปดสี่สามเก้าห้านะครับสองตัวหนึ่งห้า อ่ะเรามาดูนะครับ สามคูณสองเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่เศษสี่ สี่คูณห้าเท่ากับ สี่ห้ายี่สิบเศษศูนย์นะครับได้ดับสี่และศูนย์นะครับ สี่และศูนย์ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างนะครับ ต่อมา ขอ เอ่อขออภัยขออภัยอันนี้ปีหกสี่นะครับ ขอย้อนหน่อยนะสิบหกพฤษภาคมปีหกสามนะครับ คำนวณเลขดับได้แปดและศูนย์อ่ะแปดและศูนย์นะครับเดี๋ยวจะงง อ่ะ คันไปก่อนนะอ่ะ คำนวณเลขดับสิบหกพฤษภาคมหกสามสามารถคำนวณเลขดับได้แปดและศูนย์ให้หมดปีหกสามก่อนอ่ะ สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปดและศูนย์นะแปดและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ หนึ่งมิถุนายนหกสาม หนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปดและศูนย์เช่นกัน นะครับแปดและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลข หกและศูนย์ หกและศูนย์ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขสองและศูนย์ สองเลขสองและเลขศูนย์นะ สองและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสองและศูนย์ สองและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลข สี่และศูนย์ สี่และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลข สี่และศูนย์ สี่และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งกันยายนครับหนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลข หกและศูนย์ เลขหกและเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลข แปดและศูนย์ แปดและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสี่และศูนย์ สี่และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปดและศูนย์ แปดและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลข หกและศูนย์ เลขหกและเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกพฤศจิกายนหกสาม สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลข ศูนย์และศูนย์ ศูนย์และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง หนึ่งธันวาคมครับหนึ่งธันวาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขหกและศูนย์ หกและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ สิบหกธันวาคมครับสิบหกธันวาคมหกสาม นะครับ หลักร้อยคูณสอง สาม สอง หก หกบวกแปดเป็น หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สี่ สี่ดับเลขสี่ เลขสี่ สี่คูณห้าเท่ากับสี่ ห้า ยี่สิบ สี่ ศูนย์ได้ดับสี่และศูนย์นะครับ ต่อมาเราก็มาดูสี่และศูนย์ใช่ไหมตรวจสอบในงวดของสามสิบธันวาคมสักครู่ครับ เมื่อกี้ได้สี่และศูนย์นะสิบหกธันวาคม อ่ะ สิบหกธันวาคมได้ดับสี่และศูนย์นะครับสี่และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ สามสิบธันวาคมหกสามนะครับ หลักร้อยคูณสอง หก สอง สิบสอง สิบสองบวกแปดครับสิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ ได้ดับศูนย์และศูนย์นะครับ สิบเจ็ดมกราคมปีหกสี่ครับสิบเจ็ดมกราคมปีหกสี่ ที่ออกสามแปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวล่างออกหนึ่งห้านะครับ เมื่อกี้คำนวณได้ศูนย์และศูนย์ใช่ไหมศูนย์และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบเจ็ดมกราคมครับ หลักร้อยหลักร้อยคูณสอง สาม สองเป็นหก หก หกบวกแปด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เป็นสิบสี่ ได้สี่ สี่คูณห้า สี่ ห้า ยี่สิบ เจ็ด ศูนย์ได้ดับสี่และศูนย์ นะครับ ต่อมาครับหนึ่งกุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ ออกเก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด สองตัวล่างออกเก้าเจ็ดครับ สี่และศูนย์ไม่ปรากฏในหลักสิบล่าง ต่อมาครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด สองตัวล่างเก้าเจ็ดนะครับคำนวณต่อนะครับ สามคูณสองเป็นหก หกบวกแปดเป็นหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ใส่สี่ดับเลขสี่ สี่คูณห้า สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์นะครับได้ดับสี่และศูนย์นะครับ สี่และศูนย์แล้วก็มาดูสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับสองตัวล่างออกสามเก้านะครับหลักสิบ สี่และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกกุมภาพันธ์ครับออกสี่สอง สี่หก ศูนย์สาม สองตัวล่างสามเก้านะครับ หลักร้อยคูณสอง หก สอง สิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบก็ใส่ศูนย์ ศูนย์คูณห้า ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ได้ดับศูนย์และศูนย์ ต่อมาหนึ่งมีนาคมครับ สองตัวล่างออกอะไรเจ็ดสามนะครับศูนย์และศูนย์ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับหนึ่งมีนาคมนะครับแปดสามห้า ห้าสามแปด สองตัวล่างเจ็ดสามนะครับห้าคูณสองเป็นสิบ สิบ สิบบวกแปดเป็น สิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดใส่แปด แปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบใส่ศูนย์ได้ดับแปดและศูนย์นะครับ ดับแปดและศูนย์ เราก็ต้องมาดูกัน งวดของสิบหกมีนาคมครับสักครู่ครับ สิบหกมีนาคมอันนี้คำนวณได้แปดและศูนย์ใช่ไหมแปดและศูนย์ สิบหกมีนาคมออกแปดเก้าศูนย์ สี่สองสอง สองหนึ่งเก้านะครับ แปดและศูนย์ไม่ปรากฏในหลักสิบล่าง นะครับ แปดปรากฏในไม่ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างนะ ต่อมาครับเราก็ต้องมาคำนวณต่อนะครับเราใช้ในส่วนของหลักร้อยร้อยที่หนึ่งคูณด้วยสอง สี่คูณสองเป็นแปด สี่สองแปดแปดบวกแปดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เป็นสิบหกสิบหกเราก็ใส่หกถูกต้องไหม หก หกคูณห้าหกห้าก็เป็นสามสิบ ได้ดับเลขหกกับเลขศูนย์ในหลักสิบล่างนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของสถิตินะครับของดับหลักสิบล่างสองตัวนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะครับ ยี่สิบสี่งวดการคำนวณละนะ ก็กดติดตามนะครับเพื่อนำเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆนะครับที่คุณหามาได้นะครับเพื่อนำมาตัดเลขนะครับ ให้น้อยชุดลงนะผมเป็นกำลังใจให้แก่ทุกท่านที่ยังไม่ได้รับโชคนะ ท่านใดที่กดติดตามแล้วหรือรับชมเรียบร้อยแล้วนะครับฝากกดแชร์ลง Facebook ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วย Subscribe คนไหนกดไลค์กดติดตาม ผมขอให้ถูกหวยทุกท่านทั่วหน้าครับมีเงินเที่ยวในช่วงสงกรานต์นะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ